สวัสดีครับ แอดมินจากเซิร์ฟเวอร์ BreakoutZ นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปิดแอนตี้ไวรัสบน Windows สิบ กันนะครับ อย่างแรกให้เรากดตรงลูกศรขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Windows Security จากนั้นนะครับให้เรากดตรงนี้ แล้วก็กดมาตรงนี้นะครับ เราจะเห็น Real Time Protection นะครับ ถ้ามันเป็น on คือแอนตี้ไวรัสกำลังเปิดอยู่ ให้เรากดคลิกตรงนี้นะครับ มันจะปรับเป็น off อันนี้คือปิด แต่ถ้าเราไม่อยากทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำอีกหนึ่งวิธีเลยก็คือเราเลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ เราก็กด add or remove พอเราได้หน้าต่างนี้แล้วนะครับ มีอยู่ สอง แบบนะครับ คือวิธีที่ หนึ่ง ให้เรากดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่โฟลเดอร์ เราหาโฟลเดอร์ไฟล์ตัวเกมนะครับ ที่เราแตกเอาไว้ แตกไฟล์เอาไว้ แต่ถ้าอีกวิธีหนึ่งสำหรับคนขี้เกียจนะครับ ก็คือเราเปิดไฟล์ เออเราเปิดโฟลเดอร์ของตัวเกมขึ้นมา ให้เรากดคลิกตรงที่ว่างๆข้างบนตรงนี้นะครับ ให้เรากด Ctrl C หรือว่ากดคลิกขวา แล้วก็กด Copy นะครับ เรากลับไปหน้าเดิม เราก็กด Add ตรงนี้ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ เห็นข้างบนไหมครับ ตรงนี้เราก็กด Paste ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกด Enter ทีนึงนะครับ นี่เราได้หน้านี้แล้ว เรากด Select Folder ได้เลย ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่ต้องปิด Antivirus อีกนะครับ ก็คือมันเป็นการยกเว้นไฟล์ แล้วก็ในโฟลเดอร์นั้นไปได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ